สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรมานำเสนอให้ชมสองฉบับนะครับ เป็นธนบัตร ห้า บาทและ ห้าสิบ บาทในสมัยรัชกาลที่ เก้า เริ่มจากธนบัตรชนิดราคา ห้า บาท ตรงกลางธนบัตรนะครับเป็นองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะครับ ด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่าอักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ธนบัตรฉบับนี้เป็นธนบัตรพระพักตร์ปกตินะครับ หมวดอักษรและหมายเลขธนบัตรเป็นสีดำนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท ด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข ห้าอาราบิกนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข ห้า ไทยนะครับ มุมขวาด้านล่างนะครับเป็นช้าง สามเสียนนะครับเป็นช้างไอราพต ในวงกลมสีขาวนะครับ ก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่ เก้า นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับในกลุ่มนักสะสมธนบัตรนะครับ ก็จะเรียกกันว่าแบงค์ ห้า บาทโทมัสแบบ เก้า นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ ขยายขึ้นมานะครับตรงกลางนะครับพระครุฑพ่านะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัด นะครับด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข ห้า อาราบิกนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข ห้า ไทยนะครับ ด้านล่างนะครับเป็น ช้างสามเสียนนะครับช้างไอราพต พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคม ไม่ผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร ห้าสิบ บาทที่ระลึกนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ธนบัตร ห้าสิบ บาทฉบับนี้พิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นพลาสติกพอลิเมอร์นะครับประกาศใช้ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองห้าสามเก้า ขนาดธนบัตร เจ็ดจุดสอง คูณ สิบสี่จุดสี่ เซนติเมตร หมวดอักษรนะครับก็จะเป็นหมวด เก้า ทอธงนะครับ ด้านล่างนะครับเป็น เก้า ซี นะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่านะครับ ด้านล่างนะครับมีตัวเลข ห้าสิบ ไทยนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับมีตัวเลขห้าสิบไทยนะครับ ด้านขวานะครับเป็น ตาสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับพศสองห้าสามเก้านะครับ เป็นธนบัตร ไม่ผ่านการใช้นะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ด้านล่างนะครับมีตัวเลข ห้าสิบอาราบิกนะครับ ด้านบนนะครับเป็นพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่เจ็ดนะครับเป็นพระแสงสอนสามเล่มนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่าห์นะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอให้ชมสองฉบับนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร ห้าสิบ บาทที่ระลึกฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีพศสองห้าสามเก้านะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาประเมินฉบับละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาของธนบัตรนะครับมีขึ้นมีลงนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรห้าบาทหมุนเวียนนะครับในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นพระพักตร์ปกตินะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบและธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับสวัสดีครับ